กิโลเท่าไหร่แล้วพี่เดี๋ยวนี้ ฮะ ฮะ ไม่รู้กันเหรอ ครับ ลูกละ10 บาท
ครับ
โอ้เจ๊รับซื้อมายังไงเจ๊
เนี่ยต้องโล80 บาท
ซื้อเป็นโลเป็นกระสอบหรือไงฮะกระสอบ กี่กิโลครับเจ๊
10 โลค่ะ
กระสอบ10 กิโล กระสอบ10 กิโลเท่าไหร่นะเจ๊ซื้อมา
800
800เมื่อก่อนเท่าไหร่ครับเจ๊ เมื่อก่อน
เดี๋ยวมันก็50 60ขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ
เมื่อก่อนซื้อกระสอบกี่โลนะ
10 โลเหมือนกันก็ประมาณ
10 โล 10 โล8ตอนนี้10 โล10 กิโล800
อันนี้เป็นมะนาว อะไรนะเขาเรียกมะนาวไร้เม็ด
โอ้
มันจะมีราคาของมะนาวแป้นมะนาวแป้นจะโล100 กว่าบาทแล้ว
เออ ตอนนี้ก็สรุปว่า ลูก
คนละอย่างกัน
สรุปลูกละ10 บาท ลูกละ10 บาท อืม แพงกว่าเพื่อนแล้วเหรอ มะนาวลำไพเหรอลำไพ มะนาวลำไพ มะนาวแป้งลำไพ
เออ
นี่ลูกเท่าไหร่ดิ
10 บาท
ลูกละ10 บาท
เอออันนี้ขายถูกแล้วนะ
ถูกแล้วปกติเขาขายเท่าไหร่
เพราะลูกนี้มันใหญ่ใหญ่มากเลยตลาดมันจะไม่ใช่
อ่า แล้วเจ๊
ถ้าไร้ไม่ขาย10 บาท
ขาย10 บาท
จริงๆตลาดสดต้องขาย12 13แล้วแหละ
นี่เหรอ
เออ
มาเท่าไหร่แล้วไม่รู้
มาละ150
กิโลละ150มารับมาจากไหนเจ๊
ของที่นี่
ของเบตงเนี่ยนะ เออ น้ำเยอะไหม
อันนี้น้ำเยอะ 5 บาทค่ะ ไม่ว่าให้ค้างไหม ไม่เป็นไรได้ ไม่ว่ากันหรอก ไม่รู้จัก ฮะไม่รู้จัก ตั้งใจมาซื้อนี่ ได้ไม่เป็นไร แป้งลำไพ
มะนาวลำไพเหรอ
แป้งลำไพ แป้งลำไพมาเอาแป้งลำไพ
เม่งลำไพ กระสอบ10 โลเมื่อก่อน10 โลเท่าไหร่เจ๊
10 โลก็ประมาณ500-600
500-600
100อย่างเงี้ย
ตอนนี้
ตอนนี้มันก็ประมาณ800
800
แต่ถ้าเป็นมะนาวแป้นมันจะแพงกว่า
แพงกว่าอีก
มะนาวแป้นมา1,300อ่ะกระสอบนึง1,300 10 กิโลอ่ะราคา130แล้ว
แล้วตอนนี้ที่เขาบอกว่ามันราคาแพงเพราะอะไรเจ๊วะ
น้ำมันมั่งแล้วก็ของไม่มีมั่งของ
ไม่ของขาดตลาดแล้วก็ราคาน้ำมันเลยนะเจ๊เนาะ
นะ